ไปชงคะปีน้องผู้ปนแหงในช่องยูทู e เจอลงจามเราค่ะมาได้เขาขามาฮบมาทบกันเป็นอยู่ในวันที่หาจิบเหลือช่องเฮียงเจ้าค่ะมีได้ก็ช่องเฮงหน,น,นึ่งปักจิบจีนีเขาขามาได้มาฮบมาทบกันเป็นอยู่กลางค่ำกลางคืนแทงวันหนึ่งค่ะปีน้องค่ะ มาได้เขาถือันอพปี่นรองมาชัดจังเข่าเลยไมาอ่านเข่ากว่าจังมันทางข่าชึกมันตึกเจ็บปืดยืดอาชีเอ็ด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 เอห้าแหงเลยคนเมืองไหลไปเพช่ตั้งนำข่าปีนอค่ะชึกมันเอาแห้งชึกหนึ่งปากถึงสามปากาปค่ะปีนอค่ะปืดเยอะตับชึกจึงได้อาชีเอ็ดเอ็อ็ดเเอแทงค่ะ ช่องวันทับกันค่ะหาวแหงตีน้อยเอ่งปุ่งโบเอ่งคลางคายเจวิงจอกเมฆค่ะจรอนจอกเมฆค่ะภายตับจึกจึงได้อาจีเอดเอเอเอเตะฮักษาโดยถึงิกโฮมัแอนจีเอ๋ค่ะ และมีปัญหาสังมากก,าาก,กว่าเดาหรือัวไม้มอันเจเจไขกว่าก็อยู่ยากวันไหนคะ่ะปีนั่นค่ะเมื่อว่าวันที่จีจิบเรียนสองเช้านั้นเปลี่ยนเรียนจีบลองชามคำปีได้สองเหตุหนึ่งปักจิบจีนี้คะ่ะจิ๊มันแห้งจิ๊กหนึ่งปักถึงชามบ้าใบ เปิดนาชิช้นตตับชิกนถึงได้ R4S SSE แอออดอดแอดแแแทงขาปีน้าค่ะตีหิมวันข่งคันวันเดียวกันก็จามปังติกแต่กลางในแปดโมงขึ่งถึงกลางคำเจียงกองแตกตั้งวันเสียถ่ายชิกมัน เตอร์มาเจ็บตั้งนำคาปีหน่อยเขาและไลย้อนกาคนเมืองเจอยู่ในเวียงตาหารำให้กว่าต่างคนมาเจ็บเขาปักขึ้นในตับเขาวันในคาปีนอค่ะบเห็นการมาในเมลกเป็นวานนนอยาก่าปีหนะอมาก่อนมาเตอรเขา มาเจ็บมากก็ช้ำเอาเฮาขึ้นก็จอยอำไรจินได้เยี่ยมก็ช้ำมาย้อนจินเฮาจำตีตื้อน,น้ำตายน้ำมาดน้ำก็ช้ำเอาเฮาข้เ,าเขาขึ้นเอาเฮาเฮ็ดปั่นหฮเขาขึ้นเอาเฮาตายต่างเขาขึ้นขาปีเนอครับแฟนการมาเฮ็ดไหนข้าก็ยามลาดอยู่เคืเคยยายยายครับ ก่อนเตะถึงปังดึกดังนั้นมันวางแผนไว้ยาวข้าปีหนอเขาค่ะอันนั้นไลยเฮ็ดหลายช่างเช็คมาในเลยว่าเป็นพรดีดักเขาเฮ็ดให้วันเมืองชุกยวงเลยนังเฮ็ดเตะอันเปลนปังดึกดังนั้นกวนหาเชียงเดียมน้ำนั้นเขาวางแผนมายาวข้าวปีหนอย่าก็ได้ ยินทางกคนเมืองกอนหนึ่งลาบในว่าชึกมานย้อนตุ้งดูขามเลือดกูเชนเชนทีกคนเมืองและตาดแถมใส่ปันขึ้นชึกมานเขาอันไหลมาเจ็บชุ่มเลือดตั้งน้ำานั่นว่าในขาปีน้องต้ขาดูวยปีน้องตั้งเห็ดหม,ม,ม่องเขา เจ๊กมันกํามลําชาชมาย้อนขึ้นเลือดปีนองตาเขาววาช่มันเขาขึ้นข,ข,ขาพี่นองเปลี่ยนจังไรขนาดยี่ก่อามาเฮาคือตายขึ้นอํามีเลือดมียางก่อชมาย้อนเฮาคือายขึ้นอืไดนกินได้เยี่ยมก่อชมาย้อนเฮาคือตาตขึ้นก็ยขนาดพีนองจาได้ตึกอําเปย์ยาก่อชมาเอาเฮาคือไต ปันหัวเขาวเจยตึก๊กเขาขึ้นจอดใจขาหือเพียนการเขาเฮ็ดย่ยาก็แทงตีหนึ่งชั่งมังกนท่ายามกลางคำเจ็ดโมงเชื่อมันยื้กองผ่าเดียวนี่ยที่หิ้มนั่นกุ้งหมักล้างเอิ้องฟองคล้อง เจทางปางติถ่ายเลี้ยวกล้วยยี่ยาวขาบีน่ะอันในั้นเขาต้าเจ้าลาคาเดียนออกเหล่ามากกว่านาะดลายเฮ็ดเขาในเลือนอย่งไรขนาะดนัง่งเฮอเจ้ลาขาที่เก็บใจนั่นเขาต้าเขาหลอกเขาเฮ็ดจิตเฮ็ดปายขนาะดปีนอ่ะเขาเยาะอัำเป้มาช้ำมาเป้จินคนเมืองเขาขนาดคนเมืองเขาขาดช้ำเลยอย่า ได้ตายขนาดได้ไปขนาดหยาบย่อนชึกมานกับล้ชามาเฮ็ดในเมังตาขันเป็นเจ้าไหนรันด้ย่าวก็เจ้าซึกลุ่มเคยผูกขานปากอาชีสเอตเอเอลาติชิคาวาเปิ้นหือก็อาีเอตเอตเอตเอเอตเอตเตเอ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  ăn chị ế chế thế ngon về hai loạt lại bán tức chủ và này khả tí nọ thì ẩm trang về la la nần quạt ẩm trang bài quả dù lấy và này khả tí nọ ấy là cả lại chế đố tổ chủ khấn quả chương nón quay cả chiếc màn bứt dưới à, chỉ s s này ตุ้มเต้อยู่ที่ล่องครับพี่น้อง1กวนเมืองโกโูเหและไล่ปายเท้ตุ้มป่าดีการเมืองครอกอําจ้างชนตุม้มสังเสตุ้มเต้ปะปางเลือกตัง้งเจ้าให้ทาวไหนบ้านไหนครับพี่น้อง2 2ทุ่มเต้สางอานะตุ้มเต้ขอตกลงเลือกใหม่อนจา ไปหน่อยสามรูมเตอร์อคอ,อปืนผผาเกิดคอปืนผผาเชือกมันอันฉีบปืนผผาเกิดหรือหลอนตรงหนึ่งเชือกกึ๊ดตึ๊ด่ายเร็วน่ะพี่น้องต่อถึงเดือนชิปนั่นน่ะขอกึ๊ดตึ๊ดหนึ่งเดือนเดือนชิปสองเชา้าหน่อยแทนที่ ย่อปตุ้มเต้ตตทางป้าลองตัตดดีเกตเคย่ยกอกาโควิดแทงหนักพี่น,อนอ้องครับกันจังไหน,นขนาดข้อที่จีนะย่อปเมื่อในวันที่เจีบเหลือนช่องชาวชึกมมาปื้ดยืดอตอับชึกถึงได้อาสีเอเอเอเเอตีหิมบานปุ่งโบเอื้องปุ่งโบเจวิงก็เม เลืชืกมันตายสีก็อันใดหัวขาดไปหนอมาเจ็บแทงตั้งน้ำเกี่ยวเลยลองปางตึกได้ย้อนเชือกมันเป็นผัยชอกเตาเถินหาปิดนาดีชึกจูตับชึกจิงได้อาสีเอสเอสเออ่อนตางเจ็บปางตึกเดียดยาว กว่าแทงกะหีและปางทึเตีเย็นมือไหลไหนนั่นอยู่ในเชืกมานมดอยู่าขาพี่น่อชืกมาันปืดเยอะตับเชืกตึวไดอาจีอเดียดเอเนียเปลี่ยนตับมาหน1ตับค้ามายาหนึ่งหนึ่งาวก็ตับค่าระยะหน่ามหกเละชืกมานทางหลายหลายตับ ของอยู่ยาวหาอีนอ่ตอนก้นเมืองลายมาดเจ็บและลายปลายเทือว่าวันที่จีจิบเหลือนเฉียงชาวฟองเชือกมันปึดยืดอตาอจึกจึงได้อาจีเอ็ดเอ็เอ็ดเอ็เอ็ีวันคางคายอื่นคางคายจีวิง่งจักไม่นอนเชือกมันตั้งใจยืมหมากหลงเข,าข่าในวันคางคาย là mặc quả tốt tớ chấp hơn trai chổi à chỉ chiếc hà bị chế mân trai lại tê chấp chạc mạng hào hẹn ngày giao hà bị nọ quân mơ này phần thì lại áo tố mân trai chuồng quả dốt giả đốt tì hôn giả lốn bóng chừng bên chọc mê โคข,ของคนเมืองอันใลลูช่ชมย้อนจึกมันมีแทงดังนําค่ะย้อนจชึกมัน,มน,น,น,มนตั้งใจยืมหมากหลวงขวานแด่คนเมืองวันขางคายอ่อนกันตกใจตื่นชาญโกหเหี้เสดไล่อ่อนกันไปกว่าอยู่โฮไม่ดีวัดจ้องมุนเจ้าปุ่งโบเอิงปุ่งโบเจวิงจ่งซอกเม ตาหนึาก้าก็ค่ะนะเป็นจ่ายหกสิก็เยี้ง1นึ่ากสาก็ค่ะนะจอมหนังคนเมืองในปืนตีป่องลาดมาว่าคนเมืองวันน้ำหมักหินวันตองทิกไลยไปกว่าอยู่ไวท้ทีวัดเจ้าเหมือนเจา้วาวันตองทิกเอิงตองทิกวานน้ำอุ่น วันโคกนำ้ำวันห้องดึกไฟกว่าอยู่ที่วัดจ้องอุ่นเิ a และคนเมืองหาบานนี่มีหัวก้นหมอบแปดปากเสลองกินย้อมได้จินใจเหมือนกันอยู่ค่ะพี่น้องนี่เลยยืนว่าเชียงไหนฮะนะแทนการเซื้อมานเฮ็ดให้คนเมืองได้ค่าไหล อยากในตุกข์ค่ะย้อนขามาตั้งน้ำตั้งไหลคะ่ะเชื้อมานเฮ็ดได้ตึกเชื้อในถิ่นสมาจยีคนเมืองในหวานมาย่าเฮือนมาย่าเยถอกเต่าเฮือนโคเยเอาโคนโคเยกุหลาบกุเมียยขาพี่น้องแผนการขเขาเฮ็ดได้เฮ็ดอย่างไรคะ่ะเชื้อมานอันนั้นก็ เขาเขามาับในปีนอเขาเ่ยนอยู่ข่าวชึกมานค่ะวนาะยยิงออกมาทีตลอดเล่าข่าออกไปปั่นไว้ค่ะแต่ว่าปีนอเขาถูกใจนะกดเช์กดไลค์ไลค์กดติดตามแลคกดเป็นแพรปันป้า,าปีนอได้ก็ได้เจริญค่ะเขาจิรนชามเราผม่จอมฮับตอนอยู่ค่ะไม่ช่วงค่ะ